การเริ่มต้นของชาวต่างชาติ สมัยก่อนพระเยซู เวลาคนจะเข้ามานับถือพระยาเวห์จะต้องทำอะไรบ้าง 1. ต้องสุนัตนะครับ 2. ต้องรักษาบัญญัติ สมัยยังไม่มีธรรมบัญญัติโมเสสเนี่ยคนที่จะมาเข้าบ้านอับราฮัม หรือจะมาทาบกิ่งกับอับราฮัมมาเข้าเป็นเชื้อสายอับราฮัมหรือมารับพระพรผ่านอับราฮัม ทุกคนที่เกิดในบ้านทุกคนที่ซื้อมาต้องเข้าสุนัตอันนี้คือคำสั่งของพระเจ้า เพื่อจะมารับพระพรร่วมกับอับราฮัม รับพระสัญญาร่วมกับอับราฮัม ต้องเชื่อขนาดไหนนะครับ ถึงต้องยอมสุนัตได้ เพราะในยุคนั้นไม่มียาชานะครับ ตัดชั่วเลยนะครับ และทั้งหมดจะเป็นคนของบ้านอับราฮัมเมื่อสุนัตแล้ว พระเจ้านับเป็นคนของพระเจ้า เพราะรักษาพันธสัญญาคือสุนัตไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนดีคนอะไร แต่ถ้าคุณรักษาพระสัญญาพระเจ้า ตัดใจจากโลกเข้าสู่ร่วมรับพระพรกับอับราฮัมก็สุนัตเลย ถ้าไม่สุนัตก็คือไม่ใช่คนในบ้านอับราฮัม เช่น เรื่องของนางสาวดีนานะครับ ลูกของยาโคบ ถูกเชเคมคนฮีไวต์ข่มขืนซิเมโอนและเลวีลูกของยาโคบเนี่ยบอกว่าถ้าคนฮีไวต์อยากจะมาเป็นญาติของเรานะ ต้องสุนัตคนฮีไวต์ทั้งเมืองก็มาสุนัตเพราะว่าอยากจะดองกับยาโคบ พอสุนัตเสร็จวันที่ 3 เจ็บสุดๆ ลุกไม่ขึ้นซิเมโอนกับเลวีก็เข้าไปฆ่าชายทั้งเมือง เพราะโกรธที่เชเคมคนฮีไวต์มาข่มขืนนางสาวดีนา น้องสาวตัวเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ ว่าลูกยาโคบโหดนะฮะเจ้าเล่ห์บางคนก็บอกสมควรแล้วเพราะว่ามาหยามลูกสาวยาโคบ แต่ที่แน่ ๆก็คือซิเมโอนนะครับสิทธิบุตรหัวปีหลุดเลยนะครับ ก่อนซิเมโอนเป็นรูเบนใช่ไหมรูเบนซิเมโอนเลวีรูเบนเนี่ยสิทธิบุตรหัวปีหลุดเพราะเข้าหาภรรยาบิดา แต่ซิเมโอนสิทธิบุตรหัวปีหลุดเพราะว่าฆ่าคนที่สุนัตส่วนเลวีเป็นคนที่ 3 ก็ถวายพระเจ้าไปเลย เป็นปุโรหิตให้พระเจ้าไปเลย สิทธิกษัตริย์ตกกับยูดาห์หมายถึงอะไรครับ ถ้าคนสุนัตแล้วพระเจ้าถือสาว่าเป็นคนของพระเจ้าห้ามฆ่ากันเอง ฉะนั้นเมื่อใครจะดองเข้ามากับอิสราเอลก็ต้องสุนัตการสุนัตถือว่าเป็นพวกเดียวกันแล้ว เชื่อแล้วจึงชอบธรรมชอบธรรมแล้วจึงสุนัตฉะนั้นถ้าคนฮีไวต์เชื่อแล้วเขาชอบธรรมแล้วเขาสุนัตแล้ว คุณจะไปฆ่าเขาไม่ได้ คนอียิปต์เหมือนกันนะครับ เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อหน้าต่อตา โอ้พระเจ้าของอิสราเอลทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ต้องการเข้าร่วมปัสกากับอิสราเอล ต้องทำยังไง ในพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจน ถ้าคนต่างชาติต้องการจะเข้ามาร่วมพิธีปัสกาก็ต้องสุนัตก่อน ต้องจ่ายราคาเป็นการสุนัตวัดใจกับพระเจ้า ต้องวัดใจกับพระเจ้า และต่อมาเมื่ออิสราเอลออกมา พระเจ้าก็ประทานธรรมบัญญัติให้เขา อิสราเอลก็รักษาทั้งการสุนัตและการรักษาบัญญัติเรื่อยมา ฉะนั้นบัญญัติกับสุนัตเป็นเครื่องหมายของการเป็นคนของพระเจ้า ตลอดพระคัมภีร์นะครับ เป็นคนในพระสัญญาของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ประกาศกับอิสราเอลคนในพระสัญญาก่อน แล้วเมื่อคนในพระสัญญาปฏิเสธ ความรอดก็ไปถึงคนต่างชาติ ตามอุปมางานเลี้ยงสมรสกษัตริย์เชิญคนที่มีบัตรเชิญแต่คนมีบัตรเชิญไม่มาก็ไปเชิญคนทั่วไปที่ไม่มีบัตรเชิญถูกไหมครับเพื่อให้งานเลี้ยงนั้นเต็มมีจำนวนที่พระเจ้ากำหนดฉะนั้นคนต่างชาติได้เข้ามาแต่เมื่อเข้ามาเจ้าของงานเดินตรวจเห็นไม่ใส่เสื้อสำหรับงานก็ถูกโยนออกไปถูกไหมครับ คนต่างชาติต้องมีเสื้อสำหรับงานเสื้อนั้นคือความชอบธรรมคำว่าเสื้อแห่งความชอบธรรมคือผู้ที่ดำเนินตามบัญญัติของพระเจ้า มีการเชิญคือการส่งเรียก ผู้เรียก ถูกเรียกก็มากแต่ผู้เลือกสรรนั้นน้อย มีการเชิญเข้ามาแต่เลือกสรรอีกทีหนึ่ง น้อยคืออะไรครับถ้าเชิญมา10คน เชิญมา10คน เข้างานได้5คน อันนี้เรียกว่า เท่าๆกัน แต่ถ้าน้อยก็คือน้อยกว่า5อาจจะเป็น4เชิญมา10อาจจะเหลือ4เหลือ3เหลือ2เหลือ1นี่คือน้อย นี่คือปริศนาธรรมที่พระเยซูตรัสเอาไว้ เมื่อถึงเวลาคนต่างชาติ มาถึง ชาวยิวปฏิเสธพระเยซูแล้ว เวลาของคนต่างชาติมาพระเจ้าให้นิมิตกับเปโตรที่ดาดฟ้าว่าจงลุกขึ้นฆ่าสัตว์มลทินเหล่านี้กิน สัตว์มลทินหมายถึงคนต่างชาติ มีสุนัขมีงูที่ลอยลงมาในเข่งเปโตรไม่เคยกินปฏิเสธไปหลายครั้ง ต่อมาเปโตรเข้าใจโดยพระวิญญาณว่าพระเจ้าได้สำแดงว่ากินของมลทินได้แล้วไม่ใช่นะครับรีบวิ่งไปเชือดแมวเชือดหมูกินไม่ใช่แต่ นิมิตครั้งนี้สำแดงว่าคนต่างชาติที่ชาวยิวมองว่าเป็นเหมือนสัตว์มลทินบัดนี้ความรอดไปถึงคนต่างชาติแล้วและในวันนั้นในร้อยของโรมใช่ไหมครับครอบครัวรับพระวิญญาณและรับบัพติศมาเป็นความประหลาดใจของเปโตรและสาวกเพราะนี่เป็นปรากฏการณ์ที่พระเจ้าไปแตะต้องคนต่างชาตินอกพันธสัญญาแล้วเกิดขึ้นแล้วคนต่างชาติได้เข้ามาสู่พระสัญญาโดยพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เขาแล้วเขาบัพติศมาเข้ามารับชีวิตพระคริสต์เกิดในบ้านอับราฮัมแล้วตามที่เปาโลได้เขียนในกาลาเทียใช่ไหมครับเมื่อบัพติศมาตายต่อชีวิตเก่าสวมชีวิตพระคริสต์แล้วท่านก็เกิดใหม่เกิดใหม่ในชีวิตพระคริสต์ก็คือเกิดในบ้านอับราฮัมเพราะพระคริสต์เป็นลูกหลานอับราฮัม ท่านก็จึงมีสิทธิ์ ที่จะรับมรดกอย่างที่พระเจ้าประทานแก่อับราฮัม ที่พระเจ้าสัญญาจะประทานกับลูกหลานอับราฮัม คนต่างชาติได้เข้ามาในบ้านแห่งพระสัญญาแล้ว คนต่างชาติต้องยังไงต่อนี่คือเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในยุคของสาวก ฉะนั้นในกิจการบทที่15จึงมีการประชุมเรื่องนี้กันขึ้น ขณะที่กลุ่มฟาริสีที่เชื่อพระเยซูนั้นก็เชื่อว่าต้องสุนัตด้วยรักษาบัญญัติด้วยให้เป็นพวกเดียวกับยิวเลยพระเจ้ามีมาตรฐานเดียว ตามพระสัญญา ไม่ใช่คนหนึ่งขึ้นสะพานลอยคนหนึ่งเดินข้ามทางม้าลายก็ข้ามถนนได้เหมือนกันก็คือให้เขาเชื่อรับบัพติศมารับพระวิญญาณหรืออีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่จำเป็นหรอกให้เขาแค่เชื่อรับบัพติศมารับพระวิญญาณก็พอแล้วเขาไม่ต้องเป็นเหมือนยิวไม่ต้องมารับบัญญัติอะไรมากมายไม่ต้องสุนัตไม่ต้องอะไรนี่คือสิ่งที่เกิดการพูดคุยกันขึ้นว่าจะทำยังไงหาบทสรุปก็เกิดขึ้นนะครับในกิจการบทที่15ได้กล่าวไว้ว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าตัดสินใจว่าอย่าให้เราวางเครื่องขัดขวางกีดกั้นคนต่างชาติซึ่งกลับมาหาพระเจ้า แต่เราจงเขียนหนังสือไปฝากไปถึงเขาว่าให้งดเว้นเสียจากสิ่งที่มีมลทินเนื่องด้วยรูปเคารพจากการล่วงประเวณีจากการรับประทานเนื้อสัตว์ที่รัดคอตายและจากการรับประทานเลือด เพราะว่าตั้งแต่โบราณมาในทุกเมืองมีคนประกาศเรื่องโมเสส เพราะคนได้อ่านพระราชบัญญัติของท่านในธรรมศาลาทุกวันสะบาโต นี่คือสิ่งที่ให้สำหรับคนต่างชาติ ตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ผมจะต้องมาอธิบายบทสรุปนี้ให้ท่านเข้าใจ เรามาดูด้วยกัน เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตัดสินใจว่าอย่าให้เราวางเครื่องขัดขวางกีดกั้นคนต่างชาติซึ่งกลับมาหาพระเจ้าเนี่ย เราต้องมาดูว่าอะไรคือเครื่องกีดขวาง พระบัญญัติคือเครื่องกีดขวางหรือเปล่า บัญญัติข้อไหนเป็นเครื่องกีดขวาง เราต้องเอาออกไปหรือเปล่า ห้ามไหว้รูปเคารพ เราจะต้องเอาออกไปไหม เอาออกไม่ได้ ห้ามล่วงประเวณี เอาออกไม่ได้ ถูกไหมครับ อะไรที่เป็นเครื่องกีดขวางเราต้องเอาออก เพราะบัญญัติต้องทำอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เป็นเครื่องกีดขวางและวัดใจคนเข้ามาหาพระเจ้ามากที่สุด ตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่อับราฮัมมาจนถึงยุคสาวกนี่ก็คือการสุนัต เมื่อคนต่างชาติอยากจะเชื่อพระเจ้าอยากจะเชื่อพระยาเวห์ต้องสุนัต เพราะสุนัตเป็นพันธสัญญานิรันดร์ คนต่างชาติก็จะถอยไม่อยากเชื่อ ฉะนั้นสิ่งที่กีดขวางในตอนนี้ก็คือสุนัตนั่นเอง ฉะนั้นการประกาศเรื่องพระเจ้า เราตกลงกันว่าเราจะไม่พูดคุยเรื่องสุนัตเพราะมันเป็นเครื่องกีดขวางโอเคไหม แต่ให้เราเริ่มต้นประกาศแบบนี้ก็คือ ให้งดเว้นเสียจากสิ่งที่มีมลทินเนื่องด้วยรูปเคารพ รูปเคารพนะครับห้ามเลย ล่วงประเวณีห้ามเลย การรับประทานเนื้อสัตว์ที่รัดคอตาย และจากการรับประทานเลือดเนี่ยห้ามเลยและเท่าที่ผมรู้จักพระบัญญัติมานะครับ ก็คือ เรื่องรูปเคารพล่วงประเวณีและการกินเลือดเนี่ยเนื้อสัตว์รัดคอตายคือพอรัดแล้วเนี่ยเลือดมันจะไปอยู่ในเนื้อนะครับทำให้เรากินเลือดไปด้วยฉะนั้นก็ไม่กินเนื้อสัตว์ที่รัดคอตาย คือ3อย่างนี้ รูปเคารพล่วงประเวณีและเลือด3อย่างนี้เรียกว่าการเตรียมร่างกายให้เป็นของพระเจ้า ให้วิหารสะอาด เพราะนี่คือบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมร่างกายไม่ยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพ อดกลั้นใจไม่ล่วงประเวณีไม่เอาสารไปเคมีแปลกๆเข้าร่างกาย การกินต้องดีกินเลือดไม่ได้เอาชีวิตสัตว์เข้ามาไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลู่อะไรเงี้ยกินไม่ได้แล้วนี่เป็นบัญญัติเบื้องต้นบัญญัติเบื้องต้น ไหวไหมกั้นขวางคุณในการเข้าหาพระเจ้าไหมถ้าไหวล่ะ อ๋อมันแค่จิ๊บจิ๊บสบายมากผมอดทนได้ เพราะพระวิญญาณอยู่ด้วยโอเค ถ้าคุณไหว เปโตรก็กล่าวว่าเพราะว่าตั้งแต่โบราณมาในทุกเมืองเนี่ยมีคนประกาศเรื่องโมเสส เพราะคนได้อ่านพระบัญญัติของท่านในธรรมศาลาทุกวันสะบาโตอยู่แล้ว หมายถึงอะไร ถ้าท่านจะรักษาให้มากกว่านี้ไม่ต้องเอาแค่3อย่างนี้ ให้ท่านเข้าไปในธรรมศาลาในทุกๆเมืองมีการอ่านเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสสอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าไปนะครับพระคัมภีร์ออนไลน์มีเปิดให้ท่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องรอสบาโตเพราะเมื่อก่อนไม่มีหนังสือท่านเข้าไปศึกษาเองถ้าท่านอยากเติบโตอยากจะรักษาบัญญัติมากกว่านั้นถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่กั้นขวางท่านท่านสามารถศึกษาบัญญัติได้ถูกไหมครับ และให้พระวิญญาณของพระเจ้าสร้างท่านขึ้นเอง นำท่านขึ้นเองนี่คือสิ่งที่สรุปกันในกิจการบทที่15ฉะนั้นสรุปก็คือไม่พูดเรื่องสุนัตตอนประกาศ รักษาบัญญัติเรื่องรูปเคารพไม่ล่วงประเวณีและไม่กินเลือดถ้าอยากรู้มากกว่านี้ไปศึกษาต่อเองฉะนั้นการประกาศไม่ต้องประกาศทุกเรื่อง ไม่ต้องประกาศว่าต้องมาถวายไม่ต้องประกาศมาว่าต้องถวายตัวอย่างนั้นอย่างนี้ หรือต้องตายเพื่อพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่กั้นขวาง มันเป็นแอก ขัดขวางคนให้รู้จักพระเจ้าเอาเรื่องง่ายๆก็พอนะฮะ เพราะการรู้จักพระเจ้าเนี่ยมีหลายระดับ บางคนพอใจที่กินน้ำนม บางคนพอใจอาหารแข็ง บางคนพอใจอาหารแข็งมากๆเพราะต้องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ บางคนอยากโตเป็นต้นไม้ใหญ่ บางคนรักพระเจ้าสุดใจฉะนั้นเขาจะไม่อยู่แค่น้ำนมเบบี ฉะนั้นของประทานแต่ละคนต่างกันการรักพระเจ้าสุดใจของแต่ละคนก็ต่างกันถ้าคุณศึกษาพระบัญญัติแล้วพระเจ้าเรียกคุณสุนัตก็สุนัตเลยถ้ามันไม่ใช่แอกที่กั้นขวางคุณแต่เป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและ อยากจะก้าวสู่การรับพระสัญญานิรันดร์นั้นถ้าคุณคิดว่าอยากจะจัดปัสกา กินแบบพระคัมภีร์ปีละ1วันเนี่ยวันละ1มื้อเนี่ยคุณให้พระเจ้าได้คุณก็เริ่มทำเลยมันไม่ใช่แอกของคุณคุณก็ทำได้ถ้าคุณอยากกินตามหลักการบัญญัติเพื่อรับพระพรยุ้งฉางเต็มอุดมไม่เจ็บป่วย คุณอ่านคุณทำความเข้าใจแล้วคุณชอบพระเจ้านำคุณคุณเริ่มได้เลย ถ้าคุณอยากจะถวายตามธรรมบัญญัติศึกษาการถวายแล้ว คุณเห็นว่าคุณควรถวายแบบที่บัญญัติสอนให้คุณถวายคุณก็เริ่มได้เลย แต่ถ้าสิ่งที่ผมกล่าว มันเป็นการขัดขวางคุณในการรู้จักพระเจ้าอย่างที่เปโตรบอกคุณก็ทำแค่สิ่งเบสิกที่บัญญัติกล่าวไว้คือ ไม่ยุ่งกับรูปเคารพไม่ล่วงประเวณี ไม่กินเลือดแค่นั้นก็พอคุณไม่ต้องเข้าไปศึกษาธรรมบัญญัติในธรรมศาลาก็ได้แต่ถ้าคุณต้องการรู้จักพระเจ้ามากขึ้นคุณก็เข้าไปศึกษา พระบัญญัติของพระเจ้าเปโตรเปิดกว้างมากนะครับเพราะคนต่างชาติต้องแสวงหามากเป็นพิเศษ เพื่อได้สวมเสื้อสำหรับงานเสื้อแห่งความชอบธรรมนั้นก่อนจบขอทิ้งท้ายเปโตร ก่อนจบขอทิ้งท้ายคำพูดของเปโตรประมุขของคริสตจักร ในบั้นปลายชีวิตของท่านเอาไว้คำหนึ่งนะครับในเปโตรบทที่1เปโตรบทที่4ข้อ8และถ้าคนชอบธรรมรอดพ้นไปได้อย่างยากเย็นแล้วคนที่ไม่เคารพพระเจ้าและคนบาปจะไปอยู่ที่ไหน นี่คือจากใจเปโตรเลยนะครับ พระเยซูอาจารย์เขาไม่เคยบอกว่า ไปได้ง่ายๆผู้หญิง10คนมารอเจ้าบ่าว5คนตะเกียงดับไม่ได้ไปต่อ คนเอาตะลันฝังดินไม่ได้ไปต่อ ปลาที่จับขึ้นมาด้วยอวนถูกคัดออกอีก คนที่ร้องบอกพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าบางคนก็ไม่ได้ไปต่อ ในทุ่งหญ้าของพระเจ้ามีทั้งข้าวสาลีและข้าวละมาน คนที่เข้ามาในงานเลี้ยงด้วยความเชื่อแล้ว แต่ไม่มีเสื้อสำหรับงาน คือความชอบธรรมก็ถูกโยนออกไปข้างนอก ทางของพระเจ้ามีทั้งพระพรและการท้าทายใจ ขอให้พระวิญญาณนำท่านไปสู่ความจริงในพระเจ้า เพราะผมเชื่อว่าคนที่ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมแบ่งปัน อย่างน้อยก็พร้อมที่จะเป็นดินดีอยู่แล้วนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ ชาโลมครับ
ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยา